สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับ พี่วีเก๋งสวยเกรด A วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับ มาอยู่กันที่ซอยเสรีไทย 95 มุ่งหน้าแยกมีนบุรีนะครับ วันนี้พี่วีพามาชมรถเก๋งแฮชแบ็กสวยๆ ของค่ายโตโยต้าหนึ่งคันนะครับ นั่นก็คือเจ้า toyota YARIS ปี 2014 นะครับ เลขไมล์การใช้งานน้อยๆ เพียง 88,000 กว่ากิโลนิดๆนะครับ กับราคาตั้งขายเพียง 339,000 บาท รถ Toyota Yaris Hatchback 5 ประตูคันนี้ ข้อพิเศษคือชุดสปอยเลอร์รอบคันมาให้ไฟตัดหมอกสวยๆ จะสวยน่าใช้ขนาดไหน เดี๋ยวพี่วีจะพาไปชมนะครับ เริ่มต้นจาก ด้านหน้าครับ ไฟโปรเจคเตอร์โคมลูกแก้วครับ โคมใสๆ สวยๆ แบบนี้นะครับ มีมาให้แล้วครบหนึ่งชุดนะครับผม มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าด้านหน้านะครับ เป็นสไตล์ของ Toyota Yaris อยู่แล้วนะครับ มีการตัดในส่วนของสี two-tone นะครับ สีแดงตัดกับสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับ พร้อมกับชุดไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ มีมาให้แล้วครบจบๆนะครับ รุ่นนี้เป็นตัวแต่งมาจากโรงงานนะครับผม สภาพยังอยู่ในสภาพสวยๆ พร้อมใช้งาน ตัวนี้นะครับ มากับชุดล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ 15 นิ้วนะครับผม รัดมาด้วยยางมิชลินนะครับ ด้านข้างเนี่ยมีการติดตั้งในส่วนของตัวสเกิร์ตมาให้แล้วนะครับ เรียบร้อย หล่อครบจบแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะครับ มีการติดตั้งในส่วนของตัวไฟเลี้ยวมาให้ซ้ายขวาครับสองด้าน กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถครับข้อพิเศษอีกหนึ่งอย่างมีการติดตั้งในส่วนของตัวการ์ดกันลมกันแมลงมาให้แล้วเรียบร้อย สัญลักษณ์โตโยต้าแบบนี้มาให้นะครับครบๆเลย รวมถึงตัวกระจกครับ กระจกคันนี้จะเป็นกระจกเดิมแท้โรงงานรอบคันนะครับ สัญลักษณ์โตโยต้ามีมาให้แบบนี้ครบๆทุกบาน พีวีเดินเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ในส่วนของด้านท้ายครับมาดูด้านท้ายกันสักหน่อย ด้านท้ายของเจ้า Toyota Yaris Hatchback ตัวนี้นะครับ สวยๆ ไม่แพ้ด้านหน้าแน่นอนนะครับ มีการติดตั้งในส่วนของตัวสเกิร์ตหลังมาให้นะครับ พร้อมกับไฟเบรกบริเวณชายสเกิร์ตด้านหลังก็มีมาให้ครับ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หลัง แถมยังมีตัวกะระยะเซ็นเซอร์มาให้อีก 2 จุดนะครับผม ถือว่าได้ออปชั่นครบๆไปเลยนะครับสำหรับเจ้า Toyota Yaris ตัว G คันนี้นะครับผมมีการติดตั้งในส่วนของตัวสปอยเลอร์หลังมาให้นะครับไหนๆมาดูด้านท้ายกันแล้วครับ อย่าลืมครับไฟท้ายต้องเป็นไฟท้ายเดิมแท้โรงงานนะครับ แบบนี้มีมาให้ครบๆทั้งคู่นะครับผมเป็นไฟท้าย LED นะครับ เดี๋ยวพี่วีเปิดด้านท้ายของ Hatchback 5 ประตูตัวนี้ให้ดูนะครับ ดู Hatchback 5 ประตูต้องดูตัวท้ายฝาประตูครับ ยังสวยๆแบบนี้นะครับ สิ่งแรกที่จะต้องดูนะครับน็อตเดิมแท้โรงงานนะครับ ยังไม่เคยมีการแกะการถอดนะครับ เป็นน็อตชุดเดิมทั้งหมดนะครับผมรวมถึงในส่วนของตัวโช้คก็ยังคงเป็นโช้คเดิมนะครับ เดิมแท้จากโรงงานยังใช้งานได้ปกตินะครับผมขยับมาดูในส่วนของด้านบนครับ ตัวบุในส่วนของตัวแผงประตูก็ยังอยู่ในสภาพสวยๆงามๆแบบนี้นะครับขยับมาดูด้านล่างครับ ห้องเก็บสัมภาระตัวด้านท้าย พื้นที่กว้างๆสวยๆแบบนี้นะครับ เบาะของเจ้า Toyota Yaris Hatchback เนี่ยสามารถพับเบาะได้เป็นแบบ 60-40 นะครับ เบาะทางด้านหลังนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในรถกันดีกว่านะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวตามพี่วีไปชมนะครับ ขึ้นมาในส่วนของเจ้า Toyota Yaris คันนี้นะครับ แผงข้างประตูสีดำนะครับผมมีการตัดในส่วนของมือเปิดฝามือเปิดประตูนะครับ เป็นสีโครเมียมตัดแบบนี้นะครับไล่เข้ามาด้านในจะพบกับตัวคอนโซลครับโทนสีดำนะครับผมวิทยุที่ได้มาสำหรับตัวนี้นะครับ จะเป็นวิทยุที่รองรับตัวแผ่น CD DVD นะครับผมระบบปรับอากาศด้านล่าง จะเป็นระบบปรับอากาศแบบสัมผัสแบบนี้นะครับ มีหน้าจอ LCD ตัวนี้นะครับ แสดงผลชุดเกียร์เป็นชุดเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได ในส่วนของตัวคอนโซลกลางนะครับ มีมือเบรกมาให้ ตัวเบาะของเจ้า Toyota Yaris เนี่ยเป็นเบาะสีดำนะครับ เป็นเบาะผ้าสีดำตัดด้วยด้ายสีส้มๆแบบนี้นะครับ ตัวฝ้าเพดานจะเป็นโทนสีดำนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับพี่วีเช็คให้แล้ว สภาพสวยกิ๊กเลยครับ มาพร้อมกับตัวไฟบอกแผนที่ด้านหน้านะครับ มีมาให้ครบๆ เดี๋ยวมาดูไมล์สำหรับเจ้ารถ Toyota Yaris คันนี้นะครับ ว่าจะวิ่งใช้งานอยู่ประมาณไหนนะครับพี่วีขออนุญาตสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ ตามพี่วีมาชมเลยครับ ไมล์ตัวนี้นะครับเป็นไมล์เดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับ ไมล์ต่ำแสนครับคันนี้อยู่ที่ 88,000 กว่ากิโลนะครับ 88199 ครับ ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนครับ ตามมาตรฐานบริษัทเพชรยนต์อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยตัวนี้จะได้เป็นแบบ multifunction นะครับ ควบคุมในส่วนของตัวเครื่องเสียงผ่านระบบพวงมาลัยได้เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะบังคับโหมด สำหรับเจ้า Toyota Yaris คันนี้นะครับ ถามว่าเหมาะกับใคร เหมาะกับทุกเพศทุกวัยแน่นอนนะครับ ที่ต้องการได้รถประหยัดนะครับ ในส่วนของการ maintenance ก็ดี ในส่วนของการประหยัดน้ำมันก็ดี เจ้า Toyota Yaris คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ พี่วีสูง107 168 นะครับ เข้ามานั่งในรถ Toyota Yaris คันนี้เนี่ย มีความรู้สึกว่าไม่ได้อึดอัดเลยนะครับ เพราะว่าด้วยห้องพื้นที่โดยสารเนี่ย ที่ออกแบบมาได้กว้างขวางนะครับ เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่มีครอบครัวนะครับ3ท่าน4ท่านเนี่ยนั่งด้านหลังได้อย่างสบายนะครับผมรวมถึงในส่วนของฟังก์ชันที่ให้มากับรถคันนี้ก็ไม่ได้ ขี้เหร่นะครับ ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ตอบโจทย์นะครับสำหรับราคาระดับ 300,000 กว่าบาทผ่อนเพียงละประมาณ 6,000 นิดๆเหมาะแน่นอนนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถในกลุ่มนี้ เดี๋ยวพี่วีไปสรุปค่าตัวของเจ้า Toyota Yaris คันนี้ให้ชมนะครับ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม สำหรับลูกค้านะครับที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ สนใจในส่วนของรถ Toyota Yaris Hatchback 5 ประตูปี 2014 คันนี้นะครับผมพี่วีแนะนำเลยนะครับ คันนี้ 339,000 บาท กับรถปี 4 ไมล์เพียง 88,000 กว่ากิโลนิดๆนะครับ ถามว่ารถคันนี้คุ้มไหมคุ้มแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์ 1.2 ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ อัตราการเร่งการใช้ในเมืองไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับสำหรับคุณลูกค้าได้ชมคลิปนี้ของพี่วีนะครับ สนใจรถในกลุ่มนี้โทรหาพี่วีเลยนะครับ 0867098787 เบอร์นี้ของพี่วี add ไลน์ได้นะครับไลน์มาสอบถามข้อมูลสเปครถ ในส่วนของการจัดไฟแนนซ์การซื้อสดพี่วียินดีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับ สามารถ add ไลน์มาได้เลยสำหรับภายในคลิปนี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดพี่วีต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ รบกวนเวลาของคุณลูกค้าสักเล็กน้อย ช่วยกดติดตามกดใจกับช่องพี่วีเก๋งสวยเกรด A พี่วีรถดีเกรด A ป๋าวีอินดี้ยูสคาเป็น 3 ช่องทางนะครับ ที่จะทำให้ท่านผู้ชมและ FC ได้พบกับพี่วี รวมถึงคลิปรถมือ 2 สภาพสวยๆ ราคาจบๆ ของบริษัทเพชรยนต์ที่พี่วีจะมามอบให้ในโอกาสหน้านะครับ รบกวนกดติดตามกดใจกับพี่วีหน่อยนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปของพี่วี ขอบพระคุณมากครับพี่วีเก๋งสวยเกรด A ขอบคุณครับ